สวัสดีครับ สวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มครับ ครับวันนี้พี่ธงจะพามาดูแปลงเมล่อนของพี่ธงนะครับ ปลูกไว้ก็ สี่สิบ กว่าวันแล้วนะครับ วันนี้ วันที่ สี่สิบหก นะครับ เดี๋ยวมาดูความคืบหน้าครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ ครับดูภาพรวมโดยทั่วไปก็ต้น เจริญเติบโตสมบูรณ์ดีครับ ใบเขียวใหญ่ความสูงก็ สองเมตรไปแล้วครับ ครับ ส่วนใหญ่หลายต้นก็จะมีการ เด็ดยอดออกแล้วครับ แต่มีบางต้นที่ ความสูงยังไม่ถึงอาจจะ ประมาณเมตรห้าสิบ เนื่องจากว่าเป็นคนละสายพันธุ์กันนะครับ จะมีอยู่สายพันธุ์หนึ่ง อันนี้จะเป็นหยกมงคล ครับ ความสูงก็ตอนนี้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เซน ครับ ต้องรอให้ถึง สอง เมตรนะครับ ผมถึงจะเด็ดยอดออก ส่วนฟากนี้ ฟากนี้จะเป็น แสนหวานครับ แสนหวานก็ความสูง สอง เมตร ส่วนใหญ่จะ สอง เมตรหมดแล้วครับ บางต้นที่มีปัญหาก็มีบ้างครับ อย่างที่แกนเล็กแกนก็แกนไปเลยไม่โตแล้ว ก็มีอย่างต้น ต้นนี้นะครับ ต้นอื่นก็สูง อาจจะสองเมตรไปแล้ว ต้นนี้ยังแค่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซนอยู่เลย แต่เขาไม่เป็นโรคนะครับ น่าจะเรื่องระบบรากเขาไม่ดี การเจริญเติบโตเลยไม่ได้ครับ ช่วงสัปดาห์นี้ก็ยังอยู่ในช่วงสัปดาห์ที่สองของการผสมเกสรครับ ครับ แล้วก็ จะ คัดลูกไปด้วยนะครับ ผสมเกสรเข้าสัปดาห์ที่สองนี้ก็จะมีการ ติดลูกของดอกตัวเมีย แล้วนะครับ ครับ ก็จะมีการคัดลูกแขวนลูกไปด้วย ครับ เดี๋ยวให้ดูลูกนะครับ อ่า นี่นะครับ มีการคัดลูกแขวนลูกไป บ้างแล้ว แต่ยังไม่ครบทุกต้นครับ เนื่องจากว่า ยังติดลูกยังไม่หมดนะครับ บางต้นก็ยัง ไม่ติดลูกก็มีครับ ครับ เห็นต้นเมล่อน เจริญเติบโตสวยๆงามๆใบเขียวใหญ่แบบนี้ อย่าคิดว่ามันจะดีนะครับ ก็ปัญหาที่ผมเจอครั้งนี้ก็ไม่เหมือนครั้งอื่น ก็ปัญหาเนื่องจากต้นมันเจริญเติบโตดีต้นงามเกินไปนี่แหละครับ คือปัญหาที่ผมเจอ ครับปัญหาที่เจอคือ ต้นงามแล้วมันจะไม่มีดอกตัวเมียให้เราผสมเกสร หรือถ้ามีก็เป็นดอกตัวเมียที่ไม่สมบูรณ์ดอกจะ ฝ่อไปเองไม่บานให้เราได้ผสมดอกนะครับ แล้วก็ผสมดอกไปแล้วก็ติดดอกยาก ครับเดี๋ยวให้ให้ดูดอกตัวเมียที่ว่ามันผสมไปแล้วไม่ไม่ติดดอกนะครับ นี่นะครับ มันจะฟอเป็น สีเหลืองนะครับเหี่ยวแห้งไปเอง ที่คิดว่ามันมีปัญหาก็เนื่องจากว่า มันแขนงมันสูงขึ้นเรื่อยๆครับเดิมทีเราจะ ผสมเกสรตั้งแต่แขนงที่เก้า เก้าถึงสิบสี่ประมาณนี้ก็จะ ติดลูกคัดลูกแล้วแต่ตอนนี้ แขนงขึ้นไปที่แขนงที่สูงคือ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ขึ้นไปจะถึงยอดแล้วครับ ครับ ปัญหานี้นะครับผมปรึกษากับทาง ฟาร์มที่เขาขายเมล็ดพันธุ์มาให้ ก็ได้ความมาว่า ถ้าต้นเขาเจริญเติบโตงาม ใบหนาเขียวใหญ่แบบนี้ก็คือเหมือนว่าเขาได้รับปุ๋ย ไนโตรเจนอาจจะมากไปครับต้นเจริญเติบโตสมบูรณ์ มากไป ต้นเขาจะสลัดดอกทิ้งครับ แล้วก็มีการติดดอกยาก ดอกที่ ออกมาก็จะไม่สมบูรณ์ ดอกฟอ อย่างนี้นะครับดอกตัวเมียจะฟอไปเอง นี่ยังไม่บานให้ผสมดอกเลยครับ ครับ ทางฟาร์มก็แนะนำวิธีแก้ปัญหาก็คือ ให้ตัดใบล่าง ของต้นทิ้ง ครับใบล่างก็คือใบที่หนึ่งถึงแปด ก่อนที่แขนงที่เก้านะครับที่เราไว้แขนง ครับผมก็ ลิดใบล่างทิ้ง เพื่อกระตุ้นให้เขามีดอกนะครับ แล้วก็สอง ให้เด็ดยอดทิ้งก็คือการเจริญเติบโตความสูงก็ ให้อยู่แค่สองเมตร การเด็ดยอดทิ้งก็ช่วยกระตุ้นเรื่อง การติดลูกของต้นนะครับ ครับแต่ว่า การติดลูกที่แขนงสูงๆเนี่ย เราจำเป็นต้อง คือปกติระยะเวลาเก็บเกี่ยว สมมติว่าถ้าสี่สิบวัน เราก็ต้องยืดอายุของ ลูกไปอีก เป็นประมาณสักห้าวันสิบวันนะครับอาจจะเก็บอยู่ที่สี่สิบห้าวันหรือห้าสิบวัน ครับ เพื่อให้ลูกเขามีความหวานนะครับ อีกอย่างนะครับปัจจัยที่ทำให้การ ผสมเกสรรอบนี้ติดลูกยากนะครับ เรื่องสภาพอากาศครับ ร้อนมากเลยครับ ครับสภาพอากาศที่ร้อนเกินไปก็การผสมดอกก็ จะติดลูกยากนะครับ ครับอันนี้เป็นคำแนะนำที่ ได้มาจากฟาร์มที่ขายเมล็ดพันธุ์ให้ผมนะครับ ครับผมก็ลองปฏิบัติตามแล้วเดี๋ยวลอง มาติดตามดูครับว่า เราทำแล้วได้ผลยังไงบ้างนะครับ อันนี้ปัญหาที่ผมเจออยู่ตอนนี้นะครับ ครับเนี่ยจะเห็นว่าต้นนี้ต้นใหญ่สมบูรณ์เลยครับ ใบใหญ่มากครับ เกินหนึ่งฝ่ามือครับ แล้วก็ ตอนนี้แขนงที่ เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ไม่มีลูกเลยครับ จะมีอยู่แขนงที่สิบห้า แต่ ลูกแบบนี้เล็กเกินไปไม่น่าจะติดลูกครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ขึ้นมาตรงแถวยอดแล้วครับ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยอยู่บริเวณยอดแล้ว นี่นะครับนี่ผสมเกสรไปแล้ว ก็ถ้ายังไม่ติดลูกก็ต้นนี้คง ไม่ได้กินลูกแล้วครับ ก็ไม่ใช่ง่ายๆครับปลูกเมล่อน ต้นสมบูรณ์ก็ ยังมีปัญหา <laughs> ก็ค่อยเรียนรู้ทำไปศึกษาไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปครับ ครับ สำหรับคลิปนี้พี่ธงขอ จบการนำเสนอเรื่องปัญหาของเมล่อนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ธงโดยการ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตาม สวนพี่ธงครัวน้องปุ๋ม YouTube Channel ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ